ก็สวัสดีคลิปนะครับวันนี้ อันนี้เป็นคลิปเสริมของคลิปน้ำตกนะครับ ก็ไปแวะ ร้านขนมปังนะครับนี่ ไม่ดูขนมปังอุ้ย ผมกินไปแล้วครึ่งนึงผมมีรูปถ่ายเต็มๆให้ดูนะครับ อันนี้กินไปแล้ว ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจมากนะ เพราะว่ามัน มีการผสมผสานนะครับระหว่างจะมีขนมปังแล้วก็มีพวก pastry นะครับพวก pastry เข้ามาเสริมนะเป็นพวกพายพวกอะไรอะครัวซองพวกอะไรที่มันทำเป็นแบบ รีดๆแผ่นๆนะครับอะไรพวกนี้นะครับ และร้านนี้เนี่ยพิเศษกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นเขาใช้เหมือนกับใช้ sourdough นะครับหรือว่าเป็นพวก อะไรยีสต์ที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะครับ แล้วก็นำมา เอามาทำขนมปังนะครับบรรยากาศภายในร้านผมถ่ายรูปเฉพาะรูปสินค้าเข้ามานะครับไม่ได้ถ่าย แบบวิดีโอในร้านนะเพราะว่าก็เกรงใจเขานะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปแล้วก็ ดูตัวสินค้าที่ผมซื้อมานะว่าเป็นยังไงนะครับ
My dreams come true. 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 My dreams Come true.
ก็ดูแล้วเป็นยังไงก็ลอง คอมเมนต์มาดูกันได้นะว่าน่ากินทุกคนนะสำหรับคนดูนะถ้าได้มาร้านนี้แล้วได้ดูสินค้าบางชิ้นบางตัวอย่างแล้วเนี่ยบางคนอยู่ต่างประเทศ อยู่โซนยุโรปโซนอะไรพวกเนี้ยลองเปรียบเทียบดูว่าร้านของญี่ปุ่นร้านนี้นะครับเขาเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกผมเพื่อจะได้เป็นข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ ลองเปรียบเทียบว่าถ้าแบบเนี้ยคนไทยจะชอบกินหรือเปล่าหรือว่าคนไทยชอบยังนิยมขนมปังหวานแบบเดิมอยู่นะครับหรือว่า ยุคนี้ มันจะเริ่มมีขนมปังโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับยุคนี้ที่ผมเห็นนะมันจะมีขนมปังที่แบบว่าขนมปังเนี่ยแนว sourdough เนี่ยเริ่มแพร่หลายเข้ามาเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูว่าลองคอมเมนต์มาดูนะว่า ของคนไทยเนี่ยยังชอบเริ่มจะนิยมแนวนี้ด้วยหรือเปล่านะครับก็ยังไงแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปเสริมตัวนี้นะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับเดี๋ยว น่าจะได้ชมคลิปตัวน้ำตกก่อนแล้วก็มาเป็นคลิปขนมปังตัวนี้นะวันนี้ก็สวัสดีครับผม